ฮัลโหลสวัสดีครับยินดีสู่ รายการหน้ามืดตามเคยนะครับ วันนี้เราจะมาประกาศงานกิจกรรมข้อหนึ่งนะครับ ที่แบบ จะฉลองครบรอบ 3 ปีกับ Channel MagnumTH แล้วนะครับ ตามนี้เลย นะครับภาพขึ้นอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ MagnumTH Live Streaming นะครับ Thank you for 3 year นะครับ ในวันที่ 18 นะครับ 18 พฤศจิกายนนี้นะครับ เวลา 6 โมงเย็นนะครับ ที่ YouTube Gaming นะครับ gaming.youtube.com/wwmagnum007 นะครับ หรือ youtube.com/wwmagnum007 นะครับ โดยคุณสามารถรับชม live stream นะครับ ได้ตามลิงก์นี้เลย กดเลยจ้านะครับ แล้วไว้เจอกันที่ live streaming ในวัน พุธที่ 18 นี้นะครับ บ๊ายบายครับ <laughs>